สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P.J. Life Channel ค่ะ วันนี้ชวนมาทำข้าวจี่ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะ พอดีข้าวเหนียวเหลือนะคะวันนี้ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ อันดับแรกก็ ทำข้าวเหนียวเป็นกลมๆก่อนนะคะ แค่นี้แล้วกันเนาะ ประมาณนี้ ได้แล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเอาไป ใส่หม้อทอดก่อน5 นาที เดี๋ยวเอาไปใส่ที่200 องศา 5 นาทีก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาชุบไข่ โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ขั้นตอนต่อไป ตอกไข่ ตอกไข่รอเลยนะคะ ได้แล้วก็ใส่ ผงปรุงรส อันนี้ จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะตามชอบเลย นิดหน่อย แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ ก็ตีตีตี ตีตีตี โอเค เดี๋ยวรอ ข้าวสุกได้ที่ก็เอามาชุบไข่กันนะคะ รอก่อนนะคะ โอเค นี่พอได้แล้วนะคะ เราก็เอามาชุบไข่กัน ไข่ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปอบต่ออีก5 นาทีนะคะ รอบแรกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเอามากลับได้ แล้วก็ชุบอีกรอบนึง เดี๋ยวไปอบอีกรอบนะคะ นี่ ครบรอบที่2แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาอีกด้านหนึ่งชุบ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ได้ โอเค อันนี้รอบสุดท้ายนะคะ อีก5 นาทีก็เรียบร้อยแล้ว โอเค อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจัดจานกัน รอบที่3เสร็จแล้ว นี่นะคะ ก็จะใส่จานกัน โอ้ มา นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวจี่ในหม้อทอดไร้น้ำมัน นี่ เสร็จแล้วขอตัวไปทานก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ